สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดไงเรียบร้อยหมดแล้วเนาะค่ะเฮ็ดแพ็คเนาะหมอกเนาะไม้ต่อมเนาะไม้ซอยแม่เอียงเรียบร้อยแล้วค่ะได้เวลากินข้าวแลงมันเนี่ยพี่น้องนี่ล่ะก็เลยสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเนื้ออยู่เนื้อกินเนาะเธอเนาะมื้อนี้นะคะนี่ ก็จะมีออนะคะเนี่ยบ่มีเห็ดปวกช่วงนี้เขาก็ออเห็ดเข็มนะคะคือเห็ดปวกไก่น้อยเลยเนี่ยเนาะเธอเนาะ
แม่น
ออเห็ดเข็มค่ะ มื้อนี้ก็จะมีลาบปลาทูค่ะเทสู้กับพ่อกับแม่กินน้ำแล้วก็ต้มลิ้นเฮ้ออีกบัดเถอะ
แม่นแท้
มีต้มลิ้นอีกเนาะไปออเห็ดกันเลยค่ะ
นี่
ตั้งน้ำแล้วนะคะใส่น้ำหน่อยหนึ่งนะคะนี่พี่น้องก็จะมีตะไคร้นะคะ ออเห็ดหยังก็ได้นะคะคือกันหมด แล้วก็จะมีพริกค่ะใบผักอีตู้ก็ใส่เป็นพร้อมกันรสค่ะ ปรุงกันมาเนี่ย เด้อค่ะ เฮ็ดนี่ก็ฉีกก็ได้หรือว่ามาคำง่ายๆเขาก็บ่ต้องฉีกเด้อค่ะ นัวๆ เกลือค่ะ
ใส่ปูเข้าไปครับ
ชูรสค่ะ
แล้วก็
น้ำปลาร้าค่ะมือ นัวๆแซ่บๆ
ยาวแล้วบัดนี้
เดี๋ยวละค่ะคนก่อน คนแล้วก็ปิดหม้อแล้วก็แม่นแล้วแล้วเนี่ยค่ะ ลืมฉีก นี่ก็เป็นออเห็ดที่หอมแซ่บเลยเด้อค่ะ ไปดูเมนูต่อไปแล้วเนาะค่ะ
ยังต่อเถอะ
เมนูต่อมาค่ะเนี่ยลาบปลาทูค่ะมื้อนี้ลาบปลาทูก็จะมีนะคะถั่วพริกสดแล้วก็หอมค่ะมะนาว ที่จริงต้องเอามือขยำเลยเด้อเธอ
เดี๋ยวขยำมัน
ก็นี่ค่ะขยำขยำให้เพิ่นละเอียดเนาะค่ะแล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะเหมือนเฮาลาบอีหยังทุกอย่างนี่แหละพี่น้อง แค่ตัวนี้เขาจะได้ใส่อันผักถั่วใส่หยังลงไปเนาะค่ะก็สิแซ่บ ไอ้ปลาทูแทบจะเป็นอาหารหลักของบ้านสาวเสริมแล้วเดี๋ยวนะ เฮ็ดสีส้มๆเนี่ย
นี่
เดี๋ยวคันผสมเขาก็ค่อยบีบใส่อีกทีหลังก็ได้ค่ะ ชูรสน้อยเดียวค่ะขาดบ่ได้แต่ว่าที่จริงปลาทูนี่บ่ได้ใส่ก็ได้ดอกค่ะเพิ่นนัวดี โอ้ยพริกสดก็มีอยู่เอาน้อยหนึ่งอ้าวมีอะไรเนี่ยแขกไม่ได้รับเชิญมาแล้วไม่งอนเว้นบ่อนนะ
แม่น้ำเว้น
ตาย
แล้วมันแรงมันออกล่าบ่
ข้าวคั่วค่ะ
<laughs> ลาแม่น้องเว้นก็กินนะพี่น้อง
ปลาน้อยหนึ่ง มาใส่พร้อมกันแล้วเนาะเธอเนาะถั่วพริกสดนะค่ะ แล้วก็หอม หอมนี่ ลาบปลาทูนี่แซ่บสุดๆปลาทูกับบักทั่วนี่เพิ่นจะ มาตำกันละถือกิน เอกลักษณ์เลยล่ะค่ะ สีมันเนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ลาบปลาทู ลาบปลาทูนี่มันนัวมันแซ่บ ปลาทูนี่เป็นอาหารหลักของครอบครัวผสมนะคะ ใส่อีหยังกับใส่ปลาทูซุปหน่อไม้ส้มกับใส่ปลาทูอีหยังอีก ซุปหน่อไม้ส้ม
ปน ปน
ป่นปลาทู
ซุปเห็ดเนี่ยใส่
ซุปเห็ดซุปหยังซุปอันหยังอีกล่ะ
มาพี่น้องไปครับไป
ใส่ปลาทูหมด
เรียบร้อยแล้ว
นะค่ะเอาลิ้นมาซอยแล้วเป็น มาพี่น้องอ๋อเห็ดเข็มค่ะหรือว่าเห็ดปวก <laughs> เห็ดปวกนี้ละมิดเนาะค่ะเห็ดปวกทิพย์บ่
ปลูกกันหน่อย
เห็ดปวกไก่น้อย ซึ่งมันนี้เพิ่นจะว่าแบบนี้ละมิดเอาก็เป็นเห็ดทิพย์
ทิป <laughs> ตามกระแสเถอะ
ตามกระแสเห็ดปวกทิพย์ แซ่บนี่ล่ะ เสริมติดใจหลายซื้อขายซื้อมาไว้อีกในมื้อนี้มันมาขายถือพี่น้อง อันดอกละ5 บาทเอ้ยอย่างก็เถอะ
ห่อละ 5 บาท
อันห่อละ5 บาทพี่น้อง อ๋อเห็ดเข็มค่ะ
นี่
อีกหนึ่งเมนูที่เข้ากันค่ะแจ่วส้มกับย่างต้มลิ้นส่วนหลายบัดนี้ตะกี้เขาจะซื้อมาย่างดีเนาะเธอเนาะหลังๆมานะค่ะ ต้มเอานะเพิ่นสุกดีแล้วกะแบบ
แซ่บ
แซ่บค่ะมันเพิ่นออกไปเนาะแต่ว่ามันเป็นลิ้นหมูเด้อค่ะพี่น้อง เป็นลิ้นหมูค่ะพุ่นนะดูความกรุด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 ก็สิได้ได้ป่ะเนี่ย สิ้นแบบนี้เนาะเธอเนาะ จะได้กินลิ้นผสมเนื้อน้ำ เอา จุค่ะจุ จุลิ้นหมู จุ พี่น้องเพิ่นว่าอยู่สะเสริมอันกินจุให้เบิ่งในสั่นสะเสริมกินบ่เป็น <laughs> เสริมกินจุบ่เก่งบ่แม่นกินบ่เป็นดอกก็ถามว่าซีมได้บ่สะเสริมก็ซีมได้อยู่ค่ะ แต่ช่วงนี้ก็ระวังพวกเนื้อสัตว์ <coughs> เนื้องัวก็ บ่ได้กินค่ะ
มาครับซอยกันนะพี่น้อง
มาได้อเป็นอย่างพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มาเลยจ้ากินข้าวนำกัน
<laughs> มื้อนี้ไอ้แม่พักผ่อนค่ะก็เลย
แล้วกินหลายอย่าง
อันเอียงกันล่ะ เป็นคนเฮ็ดไอ้แม่กินแต่ว่าแม่ก็เป็นครูกำกับอยู่เบื้องหลังเด้อค่ะ
มาเลยครับ
มาแล้วจ้า
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันอันนี้ผักน้ำเนี่ยค่ะ
โอ้กินหลายมัน
ผักน้ำ
น้ำมัน
ผักน้ำแม่ว่าบ่กล้ากิน
ต้องผักอย่างนี้
คือผักมันนั่นมา
แม่ว่าเพื่อนน้องอีลูก น้องอีหลอก
เอาหรอ
น้องอีพุกกินเมื่อไหร่นั่นเนาะ ต้นหลายๆเนาะ
หนังเป็นเอามาแกงน้อยหรอกบ้าวันเนี้ย
ที่เขาแบบ มาที่งานนั่นแม่ย้ายนั่นเก็บไปดีนะ อยู่คู่แล้วนะ
อืมเนาะ
ดูพวก
น้อยหรอก
ไม่ได้กินโดนละก็บ่กล้ากินนี่มัน อีหลี
เราก็ประกาศอย่าง
แต่มันเป็นต้นยังไงล่ะ
ไม่ถูกหรอก
อืม น้อยผูกน้อยหลอก
มาจ้า นี่คือหลายหมื่น อืมคำเรากันวัน
เนี่ยคนหอมมูลมาเนี่ย
สดเห็ดก่อน สดสมัครแกงนะแม่เนาะ <laughs>
ต้มแกงเนี่ย
อืม
ดูพริก
เอ้ย
พี่ ด้วยหมวกทั่ว
พี่บอกด้วนอ่ะ
บ่ยังไง
บอนี่นะนี่มันหมวกทั่วใช่ไหม มาพันผักคุยแซ่บ
กับลาบปลาทูพ่อ
ผักน้ำ
ผักน้ำ
คุยกับน้ำไปรุ่น
ผักอะไรก็แซ่บนี่เถอะผักกูดน่ะเห็นปะ คือต้นใบเฟิร์นน่ะ นั่นก็แซ่บ เห็ดปวก เห็ดปวกไก่หน่อย <laughs>
มกตำก็คือเห็ดปวกแค่หน่อยมกใส่ใบตองแล้วก็ตำ มกใส่ใบตองแล้วก็ตำมาตำ
มาแม่
มาตำแห้ง
พี่น้องหางอยู่หางไก่เนาะค่ะไม่ได้กินเห็ดปวกสิลองเอาเห็ดเค็มไปเฮ็ดเด้อค่ะคือกัน
อืมมันคุก
เห็ดแทนเห็ดปวก เห็ดแทนเห็ดปวกว่ะ
เอาหากินเห็ดปวกไปเลยเด้อ มาละ
อืม
ขาตัวนี้กกเนาะ ขึ้นหัวลงบ่เนี่ยลืมสังเกตโดนละ
ฉันมันเริ่มมาเลย
ตวดเข่าหัวใจไปเนี่ย
ฉันเริ่มมาเลยรองเท้าอีกแล้ว
ไปเบิ่งกันท่าแล้ว
ขนาดขยันซื้อเบิดอย่าง
หวานดีเลย ครับเนี่ย ดวง
หามันเกิดจัง
จ้ากิน ต้มลิ้น ต้มลิ้น
ไปกี่ย่างเนาะ ลืมย่างมาได้นี่
ต้ม มันแซ่บเพิ่นเอาแบบนี้ย่างก็สิหอม
เพิ่นก็ต้มก็แล้วเพิ่นไปย่างก็ได้
อืม
มาคุยกับปลาทูครับ
<laughs>
อืม
กับป่นแห้งแกบจ้ะ ผักหนาม แต่เขาหยำกินแล้วเพิ่นหันบ่แซ่บ
ไม่ใช่ ตรงนี้เนื้อกลับ
บ้านเขาไม่บอก
บ่เห็นนะ
ไม่เหรอ
ผักอันนี้นะบ่เห็นที่บ้านเขานะ
บ้านเฮามันเหรอ อืม เสียงรถบ่เสียงเครื่องบินบ่
<laughs> เสียงบึนๆรถ <laughs>
โอ้ข้างบนแล้วก็ไปบนเลย
เครื่องบิน
ว่ามันเสียงเครื่องบินนะ ก็เสิร์ฟตัว
อืม ถ้าฉัน จำไม่ผิดได้ ตอนเป็นทหาร มันมีเงี้ยเขาเว้น
อืม
นับเครื่องบิน เครื่องบินมันจะบินผ่านประมาณ30นาทีเนี่ยลำหนึ่ง ผ่านไปสี่ลำนี่เพราะว่ารถเขาเว้นออกเว้นรถ <laughs> เนี่ยมันก็บินมาแล้วลำหนึ่งนี่
เครื่องบินหลายๆอันเต้
แม่นไปกี่
ซุมื้อนี้มันบ่ค่อยบิน
มันบ่ใครบินเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้มันเลยบ่บิน
คันครบสี่ลำแล้วรถบ่
สี่ลำมันแม่นแล้วแล้ว ย้ำเลยดิ สวนไป เป็นทหารใหม่ว่ามีหยังเบิ่งว่าในการยังบ่มีวะ
อืม มาแล้วพี่น้อง แซ่บหลายค่ะ
ว่ามันเหือหยังวะ อื
<laughs>
ม อืมแซ่บ
เนี่ยคนลาวให้เนี่ยฟังไหม ไอ้เนี่ยคน อาหารไทย
อาหารลาว
ได้ทุกอย่าง
อาหารไทย
แต่ละมือก็แชร์ความคิดแต่งแต่ละคนค่ะไว้คิดอยากอหย่าง
อืม กินมาก่อนนะ
บะหมี่ต้องมีหมู
หมูไก่เนาะ หมูไก่ไข่
หมูไก่ไข่
อืม ยืม ต้มไข่เป็ด
ต้มไข่เป็นน้ำมันล่ะ
ไม่กินมันจะ
ลืมต้มไข่บ่
รอไข่เป็ดป่ะ
ต้มไข่เป็ดนะ ลิ้นโลละอะไรกันล่ะครับ150
ได้เป็ด
ลิ้นหนึ่งจะได้9 ขีด 8 ขีด ถ้าเป็นเนื้อเขากินมาหมดเด้อ นะ ถ้าเป็นเนื้อกินสี่คนนี่รุ่น8 ขีดเนี่ยเนาะแม่เนาะกินมาหมด มันเป็นอย่างบ่
เนี่ยก็บ่ให้
เห็นโรคระบาดในสัตว์มากะแห้ง คิดย่าน
ไอ้หมูไม่อ่ะ ไม่หมูไม่อีก มีไม่หมูก็ไม่อีกละ ไม่หมูก็ไม่อีกละ
เจอแต่คนกับเป็นอันโควิดเนาะ หัวก็มาเป็นโควิด
หมูตายยกคอกยกคอกมันขาขาขาเลย
บ้า
แมันหมูก็ไม่อีกแล้ว
หัวก็มาอีกละ
ราคาเริ่มดีขึ้นอีกอ่ะ
พอครั้งใดบ่เป็นอะเตี้ย
อืม
ราคาดีเด้เนาะ
เบื้องในข้างข้าว ตัวขึ้นงัวเนี่ย ตัวย่างไป
แซ่บๆมาเด้อจ้า
ฉันไม่ได้ไปเบิ้ง มีฉันอยากไปเบิ้งใน YouTube เนี่ย วิธีเลี้ยงกันเอียงก่อน ปลูกเห็ดเข็มนี่เนาะแม่เนาะ มันหนาเบิ้งก็น่าลืม มันปลูกจังไดล่ะ ผมไม่เคยเห็น
เอาแม่ว่าคือยังเห็ดมองว่าเพิ่งเห็ดตรงนี้ ว่ามันเมาคือกัน
ก็ว่าจะเป็นเบ้าตูนปูรูออกมาเดี๋ยวนึง
ตรงปลูกปยุออกมา แล้วมันก็ปลูกคือกัน
ยกเอาให้เดียวป่ะ
ก็เดี๋ยวละ
เดี๋ยวเราก็ปรุง
ความแล้วเนาะ
มันก็จะออกมาเดี๋ยว
เพราะไม่ขีดเอามาแม่เนาะ
อืม
อันนี้เอามากินเห็นมาเขาตัดออกกันนะ อันละ ว่ามันเสื่อมมันต้องเห็นแน่นเนาะ
แล้วมันปลูกหลายละสมัย ปลูกอะ
ถือกว่าตะกี้อยู่นี่เราแม่ว่าบ้าง
เอาสิฮะ
ตะกี้ซองหนึ่ง20 บาท มื้อนี้น่ะ5 บาท ซองเขียวๆหั่นน่ะ อันนี้รุ่นซื้อลูก อันนี้ตกกิโลหนึ่งเพราะ5 บาทนึง อันนี้กิโลหนึ่งนี่น่ะ หอมจงไว้ก้อนหนึ่ง
สุกเลย ขอกินแล้ว เอานี่มาหัง
ยังอยู่ ตอนอะไรอยู่
เออ เอา
เอาเนี่ย
ไปหามันได้ไหม
กินมัน
ลืมละ
นะ
เอาเหรอ มื้อนี้เจริญอาหาร
เขาก็เคยกินเขา
เดี๋ยวไปมั้ง
เอา เปลี่ยนกันเต้น บ่ได้เหลือต้องหลายตัวน่ะ
ถ้าไปตุนมันตุน
ตุนไว้
ตุนไปอ่ะ
พ่อน่ะขนาดบอกให้ลดเด้เนี่ยให้ลดกินข้าวเจ้า แล้วก็แอบมากผักน้ำน้ำสดๆนะ
มันพอดีบ่
คุยรับปลาทูแซ่บครับพี่น้อง ไม่เข้ากันดีครับ
ลาบปลาทูก็เป็นมัด ตอนนี้
จับ แต่เสียอย่างเดียว เลือกตอนคือตัววางพริก
โอ้ซอยหลายเด้
แห้งเลือก แห้งเลือกแห้งกดมาถึงเรื่องแบบเผลอ
สงสัยถึงต้นพริก
ซอยหลายเลยล่ะแม่บ่ซอยหลายปานนี้เด้
แห้งเลือก
บ่ซอยหลายคันซอยหลายก็สิถือกับต้นพริก
ก็
เพราะว่าคุยไปนำกันหมดเด้
พริกผงกับมือ
แต่ก็เห็นมันเป็นงามเคยซอยใส่ๆว่ะ
ใครนอกพริกก็เริ่มถึงแน่แล้วเนาะถือว่าบ้างจานหนึ่ง10 บาทก็เลยต้องหลาย มาเล่นได้ไหมสิแพง
อืม เป็นสีแดง
แซ่บเด้อพี่น้องลองเบิ่งเด้อค่ะ
<laughs> แซ่บ
นึกอยากเฮ็ดปวก ใส่เห็ดเข็มไทยน่ะเป็นประโยชน์เลยค่ะ
ทุบหัวไข่ใส่และกะ
เฮ็ดง่ายๆน่ะเนาะแม่เนาะ
จ้าผักอันนางตู้ใส่และกะ
น้ำปลาแดก
ใส่และกะผงชูรสใส่น้อยนึง ก็แล้วละ
ว่าอะไรครับ
เฮ็ดง่ายๆจ้ะ
มันบ่กินผงชูรสก็ยังนัวน่ะเฮ็ดอัน เพราะว่าเวลาเฮาหยำเป็นก้อนนี่จ้ะมันออกหวานพร้อมเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยว
เออ
ว้า
อืม
หวาน
แซ่บมันโพดๆ ปิ้งใส่ใบตอง
ให้เราอ้อมดี
แม่ตู้เราจะปิ้งใส่ใบตองแล้วเรามาตำแห้งน่ะ ใบน่ะ
แห้งสิคักเนาะ
จี้บักพริกแล้วก็จี้กระเทียมแล้วก็จี้หอมแดง
เพราะมันเป็นเส้นเป็นเส้นก็ต้องเห็ดปวกเลยนั่นเนี่ย
เพราะว่าแม่ตู้เราเฮ็ดกินประจำ
เห็ดปวกนี่เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเลยค่ะ เวลาเขาตำเนี่ยเป็นเส้นก็ต้องเห็ดเข็มนี่เลยค่ะ
เดียว
อิ่มหลับเนี่ยพี่น้อง แน่นแล้วค่ะ
เอว
สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าสมกับที่ขอฝากไว้สักนิดแหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจนะเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ พาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู้พ่อสู้แม่กินค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะ
โอ้เที่ยงดีปะนะเรากินมาเลย
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สักนิดเนาะค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัส
ะ
ะ
ดีครับ
โอ้อิ่มหลายจนว่า
เขากระเกี้ยง
กินอิ่มหลายจน